ถ้าคุณอยากหารายได้เพิ่มโดยไม่ต้องลงทุนนะครับ Affiliate ก็เป็นทางเลือกหนึ่งที่โอเคเลยทีเดียวนะแล้วก็ผมทำคลิปชุดเกี่ยวกับ Affiliate เนี่ยหลายตอนแล้วสำหรับตอนเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับ accesstrade Affiliate นะครับซึ่งก็เป็นแพลตฟอร์มหนึ่งที่เขาบอกว่าเขาเป็นอันดับหนึ่งหรือว่าอันดับต้นเนี่ยของเอเชียเลยนะครับสำหรับคลิปก่อนหน้านี้ผมพาไปสมัครเรียบร้อยแล้วสำหรับ accesstrade นะครับคลิปนี้จะพาไปดูเครื่องมือในระบบของเขารวมทั้งเมนูต่างๆนะครับเพื่อที่จะได้เข้าใจในการใช้เครื่องมือของเขาและก็เมนูมากขึ้นนะครับ สวัสดีครับผมวรัทภพ รชตนามวงษ์นะครับถ้าคุณเข้ามาดูคลิปนี้แล้วยังไม่ได้กด subscribe ช่องของผมนะครับก็รีบกด subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมมีคลิปดีๆแบบนี้ทุกๆสัปดาห์ครับสำหรับคลิปเกี่ยวกับการหารายได้เพิ่มโดยไม่ต้องลงทุนแบบ Affiliate นะครับก็มีตั้งแต่การทำของ Lazada นะครับแล้วก็ถัดมาก็มีการทำของ Shopee นะฮะแล้วก็เป็นการทำของ Priceza และคราวนี้ก็เป็น accesstrade ซึ่งทั้งหมดเนี่ยนะครับก็จะเป็นแพลตฟอร์มของคนอื่นนะไม่ใช่ของผมนะครับสุดท้ายแล้วต่อจากเนี่ยคลิปต่อๆไปนะครับก็ยังจะมีที่เป็นของผมเองนะครับก็คือวรัทภพ Affiliate ซึ่งทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Lazada Shopee Priceza accesstrade หรือว่าวรัทภพของผมเองเนี่ยนะครับก็จะมีให้ค่านายหน้ากับคุณนะครับ Affiliate ก็คือการที่คุณนำลิงก์สินค้าหรือบริการของที่ผมบอกเมื่อกี้นะง่ายๆเลยเอาไปแชร์ที่ไหนก็ได้ที่คุณถนัดนะครับแล้วก็เมื่อไหร่มีคนคลิกซื้อสินค้าหรือบริการจากลิงก์ที่คุณเอาไปแชร์นั้นนะคุณก็ได้ค่าคอมมิชชั่นหรือว่าค่านายหน้านั่นเองนะครับวันนี้ก็จะพาไปดูเครื่องมือกับเมนูของ accesstrade ครับผมมอบหน้าที่นี้ให้กับเจ้าหน้าที่สาวสวยของผมครับไปชมเลยครับ
สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ อย่างที่บอกนะคะว่าวันนี้เราจะพาทุกคนนะคะ มาดูหน้า dashboard ของ accesstrade Affiliate นะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็หลังจากที่เราดูครบแล้วนะคะ เราต้องทำยังไงต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เริ่มแรกนะคะ หลังจากที่เราล็อกอินเข้ามานะคะ หน้า dashboard ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะคะ อย่างที่เราเห็นก็จะมีระยะเวลาต่างๆ มีรายได้นะคะจำนวนคลิกนะคะ conversion นะคะ รายได้นะคะ อันนี้ก็คือในส่วนนี้เขาจะแจ้งนะคะว่าระยะเวลาจากวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่นะคะ แล้วเรามีรายได้ที่เกิดขึ้นเนี่ยเท่าไหร่บ้างนะคะ แล้วก็ถ้าคนคลิกผ่านลิงก์ของเรามาเนี่ยเขามีจำนวนคลิกคลิกเข้ามาแล้วเท่าไหร่นะคะจำนวน conversion ที่เกิดขึ้นนะคะยังไงบ้างนะคะ รายได้ต่อคลิกที่เกิดขึ้นเนี่ยได้เท่าไหร่นะคะ ทุกคนก็จะมีประมาณนี้นะคะคร่าวๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูทางด้านซ้ายมือนะคะของ dashboard ว่ามีอะไรบ้างนะคะ โดยเราจะเริ่มที่แคมเปญนะคะ ทุกคนกดเข้ามาตรงนี้เลยนะคะ นี่นะคะแคมเปญเนี่ยก็จะมีในส่วนของ ข้อเสนอแนะนะคะ แล้วก็แคมเปญที่ยังไม่อนุมัติ แคมเปญที่ได้รับการอนุมัติ แคมเปญที่รอการตรวจสอบ แคมเปญที่ถูกปฏิเสธ แล้วก็การค้นหาขั้นสูงนะคะ โดยที่เราจะเริ่มจากข้อเสนอแนะก่อนนะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ นี่นะคะ แคมเปญที่แนะนำนะคะ ก็คือว่าแคมเปญตัวนี้ ถ้าเราทำ Affiliate แล้วเนี่ย เราจะได้ค่าคอมมิชชั่นสูงนะคะ อย่างเช่นตัวนี้เขาแนะนำมานะคะ ก็ จะมีของอะไรบ้างคะ Finance นะคะ ของ Big C แบบเนี้ย เราสามารถดูผลตอบแทนได้จากตรงนี้นะคะว่า เขาจะได้ผลตอบแทนเท่าไหร่อย่างเนี้ย308 บาทนะคะ อย่างอันนี้บอกว่าได้เท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์นะคะเนี่ยอันนี้โลบอกว่าให้ 7%แบบนี้เราก็สามารถเลือกดูได้นะคะ ซึ่งเขาก็จะรวบรวมนะคะaffiliate หรือว่าแคมเปญอย่างที่บอกนะคะว่าได้ค่าคอมมิชชั่นสูงๆเนี่ยมารวมไว้ที่แคมเปญแนะนำนะคะ แล้วก็สามารถที่จะเลือกทำได้เลยว่าตัวไหนที่ได้เยอะแล้วก็เลือกทำตัวนั้นนะคะ ส่วนนะคะเดี๋ยวเรามาดูต่อไปเนาะกดที่แคมเปญใหม่ค่ะ แคมเปญที่ยังไม่สมัครนะคะ นี่นะคะ แคมเปญที่ยังไม่สมัครนะคะ ก็หมายถึงว่าแคมเปญต่างๆใน accesstrade ที่เรายังไม่ได้ทำการที่จะไปทำ Affiliate หรือยังไม่ได้ทำการที่จะเอาไปโปรโมทนั่นเองค่ะ เขาก็จะรวมแคมเปญทั้งหมดไว้ที่หน้านี้นะคะ ก็เหมือนกันเลย เราก็สามารถเลือกดูได้นะคะว่าเราจะทำตัวไหนตัวไหนที่ค่าคอมมิชชั่นได้เยอะน่าสนใจนะคะ มีของอะไรบ้างนะคะ อย่างนี้ แล้วก็มาดูชื่อแคมเปญนะคะ ชื่ออะไรนะคะ แล้วก็ผลตอบแทนเท่าไหร่นะคะ เนี่ยเขาก็จะบอกเลยนะว่าได้กี่เปอร์เซ็นต์นะคะ ซึ่งเราก็สามารถที่จะกดเข้าไปดูได้เลยนะคะ ว่าเขามีรายละเอียดอะไรยังไงบ้างนะคะ สมมติว่าเราจะดูของนะคะFWD นะคะ ก็ลองกดเข้าไปดูนะคะ เนี่ยเขาก็จะบอกว่าชื่อแคมเปญอะไรบ้างนะคะ ให้รางวัลหรือว่าให้ค่าคอมมิชชั่นเริ่มต้นเท่าไหร่นะคะ 350 บาทประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวส่วนนี้เราจะไปอธิบายในตอนที่เราจะสร้าง Affiliate Link กันนะคะทุกคน ก็กดออกไปเนี่ยแล้วก็สามารถเลือกดูได้นะคะว่ามีอะไรที่น่าสนใจนะคะ ในส่วนของแคมเปญที่ยังไม่สมัครก็จะอยู่ตรงนี้ค่ะ แต่ถ้าเราเกิดเลือกสักแคมเปญหนึ่งที่เราจะเอาไปโปรโมทเนี่ยเขาก็จะมาที่นี่นะคะ แคมเปญที่ได้รับการอนุมัตินะคะ ในส่วนนี้นะคะ ขออธิบายก่อนนะคะว่าแคมเปญที่ได้รับการอนุมัติก็คือว่าเวลาที่เราจะเลือกแคมเปญสักแคมเปญหนึ่งเนี่ยเราต้องรอให้ทาง accesstrade หรือทางร้านค้าเนี่ยเข้ามาดูก่อนว่าเรามีคุณสมบัติที่จะทำแคมเปญนั้นหรือเปล่านะคะ ถ้าเราไม่ผ่านนะคะทุกคนเราก็ไม่สามารถที่จะทำได้ แคมเปญที่ได้รับการอนุมัติก็คือแคมเปญที่เราเนี่ยยื่นข้อเสนอว่าเราจะทำตัวนี้แล้ว แล้วก็ทาง accesstrade หรือทางร้านค้าเนี่ยเขาโอเคยอมรับเรา แล้วก็สามารถที่จะเอาไปโปรโมทลิงก์ต่อได้นะคะ ส่วนถ้าเกิดว่า นี่แคมเปญที่รอการตรวจสอบก็คือว่าตอนนี้เขากำลังตรวจสอบเราอยู่ว่าเรามีคุณสมบัติหรือเปล่านะคะ ถ้ามีก็จะไปอยู่ที่ได้รับการอนุมัติ แต่ว่าตรงนี้คือรอดูก่อน แต่ถ้าเราคุณสมบัติไม่ได้เนี่ยนะคะ ทุกคนเขาก็จะมาอยู่ที่แคมเปญที่ถูกปฏิเสธค่ะ ก็คือหมายถึงว่าร้านค้าหรือว่า accesstrade เข้ามาตรวจสอบแล้วว่าเราเนี่ยดูแล้วเราไม่มีคุณสมบัติที่จะเหมาะกับแคมเปญนี้เราก็เลยจะต้องถูกปฏิเสธไปนะคะ ทุกคนก็ลองเลือกแคมเปญที่เราน่าจะทำได้นะคะ ที่เพจที่เราเลือกเอาไว้เนี่ยเหมาะกับแคมเปญของเขานะคะ ส่วนการค้นหาก็จะเป็นค้นหาแคมเปญนะคะ ที่เราทำนี่แหละค่ะ ก็จะให้ใส่ประเภทได้แล้วก็ keyword นะคะ ว่าสถานะอยู่ที่สถานะอะไรยังไม่สมัครปฏิเสธรอการตรวจสอบเนี่ยค่ะก็ลองค้นหาได้นะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะในส่วนของแคมเปญนะคะ นี่ สื่อโฆษณานะคะ ก็จะเป็นบัตรกำนัลต่างๆนะคะ รายงาน อันนี้จะเป็นในส่วนของรายได้นะคะ ที่เราทำ Affiliate นะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง Conversion ยังไงบ้าง มีอะไรบ้างที่เราได้รับรายวันเท่าไหร่ ได้รายเดือนเท่าไหร่ แคมเปญมีอะไรบ้างที่เราแบบว่าทำไปนะคะ รายวันรายเดือนเขาก็จะแจ้งในส่วนของรายงานนะคะ แล้วก็การชำระเงินค่ะ นี่นะคะเขาจะบอกนะคะว่าตั้งแต่ระยะเวลาเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่นะคะ เดือนอะไรนะคะ ได้ผลตอบแทนเท่าไหร่นะคะ มียอดรวมเท่าไหร่เขาจะแจ้งตรงนี้นะ แล้วเราก็สามารถที่จะดาวน์โหลดข้อมูลเอกสารนะคะ เอาไปดูในรูปแบบของเอกสารได้เลยนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นส่วนของการตั้งค่าบัญชีค่ะ ก็จะเป็นตั้งค่าประวัติของเราต่างๆนะคะ ว่ายังไงบ้างนะคะ ชื่อของเรานะคะ วันเดือนปีเกิดเมืองนะคะ อีเมลนะคะ หมายเลขโทรศัพท์ บัตรประชาชนนะคะ แล้วก็เปลี่ยนรหัสผ่านก็คือรหัสของ accesstrade ของเราเนี่ยนะคะ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของบัญชีธนาคารนะคะ แล้วก็ต้องใส่บัญชีธนาคารที่เวลาที่เรามีรายได้เขาก็จะได้โอนเงินเข้าบัญชีธนาคารของเรานะคะ ต่อมาก็จะเป็นไซต์ค่ะ ก็คือว่า เว็บไซต์หรือว่าบล็อกที่เราจะไปทำ Affiliate หรือว่าไปทำการตลาดทำการโปรโมทนั่นเองค่ะว่าเราจะใช้เว็บไซต์อะไรบ้างนะคะ ก็แชร์ให้เพื่อนอันนี้ก็ทำการแบบได้นะว่าแชร์ไปไหนนะคะ ลิงก์ที่ต้องการแชร์นะคะ ก็รายงาน conversion ก็เหมือนกันก็เหมือนเนี่ยค่ะทำ Affiliate เพื่อแชร์ให้เพื่อน แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นติดต่อเราก็คือ ถ้าเราอยากติดต่อ accesstrade นะคะ เราก็สามารถพิมพ์หัวข้อข้อความแล้วก็ส่งไปได้นะคะ ว่าถ้ามีปัญหาอะไรนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราอยากรู้นะคะ อะไรยังไงบ้าง เขาก็ทำเป็นหัวข้อต่างๆที่คนน่ะสอบถามเข้าไปบ่อยๆนะคะ ว่ามีปัญหายังไงก็สามารถมาอ่านตรงนี้ได้ค่ะ เดี๋ยวกลับมาที่หน้าแดชบอร์ดใหม่นะคะ ทีนี้นะคะ สิ่งที่เราจะต้องทำเลยนะคะ ก่อนที่เราจะไปสร้างรายได้นะคะกับ accesstrade Affiliate นะคะ ให้เรานะคะไปที่การตั้งค่าบัญชีของเราก่อนค่ะ ตรงนี้นะคะ ซึ่งการตั้งค่าบัญชีอันดับแรกก็คือให้เรานะคะใส่ประวัติของเราให้ครบถ้วนค่ะ เข้ามาแบบนี้นะคะ ในส่วนนี้นะคะ ทุกคนสิ่งที่เราจะต้องเตรียมนะ นั่นก็คือนะคะ รูปถ่ายของบัตรประชาชนของเราค่ะ ให้เราถ่ายรูปมาก่อนนะคะ เตรียมไว้ก่อนแล้วค่อยมากรอกในส่วนนี้นะคะ ถ้าเราเตรียมพร้อมแล้วนะคะ ให้เรามาที่คำว่าแก้ไขค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็ให้เรากรอกนะคะ ทั้งอันนี้เขาเริ่มที่นามสกุลนะคะ ชื่อนะคะ เพศอะไรนะคะ เกิดวันที่เท่าไหร่นะคะ รหัสไปรษณีย์ของเรานะคะ จังหวัดนะคะ เมืองนะคะ ที่อยู่นะคะ ก็ให้เรากรอกบ้านเลขที่อะไรของเราให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็จะเป็นการใส่อีเมลของเรานะคะ เขาก็จะขึ้นอีเมลของเรามาเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นการใส่หมายเลขโทรศัพท์ค่ะ แล้วก็เป็นหมายเลขบัตรประชาชนนะคะ สุดท้ายเลยก็คือรูปบัตรประชาชนค่ะ แล้วก็กดที่คำว่าเลือกไฟล์นะคะ แล้วก็เราเอารูปไปที่ไฟล์ไหนในคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ย แล้วก็ไปเลือกมานะคะ ลองตรวจสอบรายละเอียดทั้งหมดให้ครบถ้วนนะคะให้ดีว่าเรากรอกถูกต้องแล้วนะคะ หลังจากนั้นก็ให้เรากดที่คำว่าอัปเดตค่ะ พอเราอัปเดตแล้วนะคะ ก็จะขึ้นเป็นข้อมูลนะคะ ที่เราใส่ปัจจุบันนะคะ ทุกคนก็สามารถที่จะกรอกเป็นภาษาไทยได้เลยนะคะ ในส่วนของประวัติก็เสร็จแค่นี้ค่ะ ทุกคนก็อย่าลืมถ่ายรูปบัตรประชาชนที่มันชัดเจนนะคะ ให้เห็นข้อมูลที่ชัดเจนของเรานะคะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ในส่วนต่อไปนะคะ ทุกคนที่อยากให้ทุกคนไปดูนะคะ จะเป็นในส่วนของบัญชีธนาคารค่ะ ในส่วนของบัญชีธนาคารนะคะ ก็คือว่าเราจะต้องใส่บัญชีนะคะต่างๆ เพื่อเอาไว้ที่จะรับเงินนะคะ เวลาที่เราทำ รายได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งในส่วนนี้สิ่งที่เราจะต้องเตรียมก็คือรูปถ่ายของหน้าบัญชีธนาคารของเราค่ะ ก็ถ้าถ่ายรูปแล้วก็อย่าลืมนะคะ อัพไว้ในคอมของเรานะคะ เราจะได้อัปโหลดมาใส่ที่นี่ได้อย่างง่ายๆนะคะ วิธีการที่เราจะใส่ก็เหมือนเดิมค่ะ กดที่คำว่าแก้ไขนะคะ ใส่ชื่อธนาคารได้เลยนะคะ ว่าเป็นธนาคารอะไรนะคะ ก็จะเป็นภาษาอังกฤษเนาะ ก็มี Bangkok Bank นะคะ ธนาคารอยุธยานะคะ CIMB นะคะ กสิกร กรุงไทย Land and House นะคะ สยาม Commercial Bank ก็เป็นไทยพาณิชย์เนาะ Standard นะคะ ก็ลองเลือกดูนะคะว่าธนาคารของเราเนี่ยธนาคารอะไรนะคะ ต่อมาก็จะเป็นชื่อสาขานะคะ สาขาที่เราไปเปิดบัญชีก็ได้ แล้วก็รหัสไปรษณีย์นะคะ แล้วก็ที่อยู่นะคะ แล้วก็จะเป็น SWIFT นะคะ รหัส SWIFT Code เนี่ย อันนี้เราเคยสอนในที่เคยทำAffiliate ของ Lazada แต่ถ้าใครนะคะที่ไม่รู้นะคะ ทุกคนสามารถเนี่ยพิมพ์คำว่า SWIFT ตรงนี้ แล้วก็ตามด้วย SWIFT Code หรือว่าพิมพ์ SWIFT ธนาคารก็ได้ค่ะ เขาจะมีรหัสของธนาคารของเราต่างๆ ว่าเป็นรหัสอะไรค่ะ เราก็ลองเลือกได้นะคะ ประเภทบัญชีอะไรนะคะ current นะคะ หรือว่าอันนี้จะเป็นเหมือนบัญชีอะไรนะ กระแสรายได้แล้วก็ออมทรัพย์อะค่ะ แล้วก็สกุลเงินที่เราต้องการนะคะ เราก็เลยเลือกได้เลยนะคะว่านี่ THB ก็เป็นไทยบาทนะคะ ก็เป็นเงินบาทของเรานะคะ ต่อมาชื่อบัญชีค่ะ ก็เป็นชื่อของเรานะคะ ก็กรอกเป็น ดูจากข้อมูลก็น่าจะเป็นภาษาอังกฤษนะคะ หรือว่าภาษาไทยก็ได้นะคิดว่านะ แล้วก็เลขบัญชีนะคะ หลังจากนั้นก็เลือกไฟล์นะคะก็คือหน้าสมุดบัญชีของเราแหละค่ะ เลือกมาใส่แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็กดที่คำว่าอัปเดตได้เลยนะคะ แค่นี้นะคะก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของ บัญชีธนาคารนะคะ ก็แค่นี้เลยค่ะ ทุกคนก็เตรียมรูปข้อมูลให้ครบถ้วนนะคะ โดยส่วนใหญ่เนี่ยเราก็กรอกเป็นภาษาไทยปกติเลยนะคะ เพียงแค่ Swift Code อย่างที่บอกนะคะที่เป็นภาษาอังกฤษนะคะเขาก็เป็นรหัสของเขาเนาะแล้วก็ชื่อธนาคารนะคะ แล้วก็สกุลเงินแค่นั้นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของไซต์นะคะ ไซต์ในส่วนนี้นะคะ ทุกคนก็คือว่าชื่อเว็บไซต์หรือว่าชื่อแฟนเพจหรือ Facebook ของเรานะคะ ที่เราจะเอา Affiliate หรือเอาแคมเปญของ accesstrade เนี่ยไปทำการตลาดหรือทำการโปรโมทนะคะ โดยวิธีการที่เราใส่เข้าไปเนี่ย ก็ให้เราไปที่คำว่า ไซต์ใหม่แบบนี้นะคะ แล้วเราก็กรอกนะคะชื่อเว็บไซต์หรือว่าชื่อเพจของเรานะคะได้เลยนะคะ URL ของไซต์นะคะ ทุกคนแบบนี้นะก็สามารถเอามากรอกได้นะคะ ชื่อแฟนเพจนะคะลิงก์ของเพจนะคะ วิธีการที่เราจะเอาลิงก์มานะคะ ทุกคนก็ลิงก์อย่างลิงก์ Facebook Fanpage อย่างเงี้ยนะคะ ก็มาใส่ได้ รูปแบบนะคะของเราเป็นรูปแบบอะไรนะคะ เป็นบล็อก เป็นสื่อโซเชียล เป็นคูปอง เป็นอะไรยังไงก็สามารถใส่ได้เนาะ เป็นเครือข่าย Affiliate หรือว่า Search Engine นะคะ ผู้นำทางความคิดก็เลือกได้นะคะว่าเพจหรือว่าเว็บไซต์ของเราเนี่ยอยู่ในรูปแบบไหนนะคะ Traffic นะคะทุกคน Traffic ก็คือเราแบบว่าเป็น Traffic แบบไหน เป็น Organic Search นะคะ ยอด Traffic แบบไม่เสียค่าใช้จ่าย เป็นยังไงนะคะ อย่างที่บอกถ้าเราเป็นเพจ Facebook เนี่ยก็ใส่ว่าเพจ Facebook แบบนี้ได้นะคะ การสร้างยอดนะคะ ก็คือว่าเราได้รับแบบเหมือนมียอดมีรายได้จากไหน จากรีวิวสินค้าและบริการ ข้อมูลต่างๆ เงินคืนคะแนนสะสม เราก็เลือกสินค้าและบริการก็ได้นะ เพราะว่าเราจะทำ Affiliate ไง แล้วก็แบบว่าเหมือนเราต้องไปรีวิวไปทำการตลาดแบบนี้นะคะ ก็เลือกแบบนี้ก็ได้นะคะ ประเภทไหนนะคะ ก็เขาก็จะขึ้นนะคะว่าเป็น e-commerce แบบไหน เป็น accessory เครื่องประดับ beauty and health นะคะ ความสวยความงามนะคะ หนังสือ media clothing นะคะ เสื้อผ้าเครื่องแต่งกาย คอมพิวเตอร์ อิเล็กทรอนิกส์ก็เลือกได้นะคะ หรือว่าจะเป็น financial นะคะ เป็น insurance นะคะ ประกันชีวิต สินเชื่อ credit card หรือว่าเป็น stock อะไรก็เลือกได้นะคะทุกคน forex นะคะ education เป็น entertainment นะคะ เยอะมากนะคะ ทุกคนก็ลองเลือกให้เข้ากับหมวดหมู่ของเรานะคะ ว่าเป็นแบบไหนเนาะ ต่อมาก็จะเป็นคำอธิบายนะคะ ทุกคนก็ใส่คำอธิบายเกี่ยวกับแฟนเพจของเราหรือว่าเว็บไซต์ของเราได้ว่ามันเป็นอะไรเกี่ยวกับยังไงนะคะ ถ้าเราใส่ทั้งครบถ้วนทั้งหมดแล้วก็กดที่คำว่าสร้างค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยเลยนะคะ เนี่ยถ้าเราสร้างเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้เลยค่ะ ชื่อไซต์อะไรนะคะ สถานะ ติ๊กถูกแบบนี้นะคะ ก็แค่นี้นะคะ เราสามารถเพิ่มกี่เว็บไซต์หรือว่ากี่แฟนเพจก็ได้นะคะทุกคน ก็จะได้เป็นตัวเลือกเวลาที่เราไปทำแคมเปญอะเราก็สามารถเลือกได้ว่าแคมเปญนี้เราจะเอาไปโปรโมทที่เว็บไซต์ไหนหรือที่ไหนนะคะ ก็จะได้เป็นตัวเลือกให้กับ accesstrade แล้วก็ร้านค้าที่เขาเข้ามาดูว่าอ๋อเราเหมาะสมกับแคมเปญนี้หรือเปล่านะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็หลักๆนะคะที่เราอยากให้ทุกคนดูเข้ามาก่อนที่เราจะทำaffiliate ของ accesstrade นะคะ ก็จะมีประมาณนี้เข้ามาก่อนนะคะ ก็คือในส่วนของประวัตินะคะ ธนาคารแล้วก็ไซต์นะคะ ก็ให้เราเลือกไว้ก่อนนะคะ ว่าจะต้องทำยังไงบ้าง จะต้องเพิ่มเข้าไปก่อน เพื่อที่เวลาที่เราทำ affiliate เนี่ยจะได้ไม่มีปัญหาเกี่ยวกับข้อมูลส่วนตัวของเรา หรือว่าบัญชีธนาคารที่ผูกเชื่อมนะคะ หรือว่าไซต์ของเราที่เราจะเอาไปโปรโมทนั่นเองค่ะทุกคนนี่นะคะก็จะเป็นข้อมูลของหน้าแดชบอร์ดหลักๆนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเราจะพาทุกคนนะคะ ไปดูวิธีการที่จะสร้างลิงก์หรือว่าสร้างแคมเปญเพื่อไปทำ Affiliate นะคะ ว่าจะต้องทำยังไงบ้างรวมถึงการจ่ายเงินค่าคอมมิชชั่นต่างๆ ว่าเราต้องดูอะไรยังไงแบบละเอียดกว่านี้นะคะ ต้องติดตามคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะคะ ยังไงถ้าใครไม่อยากพลาดในการทำ Affiliate ของ accesstrade เนี่ยก็อย่าลืมติดตามคลิปหน้านะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
เป็นไงครับ ก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับสำหรับ accesstrade เนี่ยก็ยังจะมี วิธีสร้างลิงก์อยู่นะครับ ซึ่งจะมีในคลิปต่อไปสร้างลิงก์เนี่ยเอาไปทำอะไร ลิงก์ก็เอาไปแชร์นั่นเองยังไงก็ติดตามกันได้โดยกด subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง YouTube ของผมไว้นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าคุณอยากได้รายได้เพิ่มโดยไม่ต้องลงทุนนอกจาก Affiliate แล้วนะครับ ก็ยังมีเกี่ยวกับการขายของออนไลน์ นะฮะ ซึ่งถ้าคุณเริ่มต้นไม่เป็นหาของไม่เป็นนะครับ ไม่รู้ขายที่ไหนดี แล้วขายแล้วจะให้มันขายดีได้อย่างไร หนังสือเล่มนี้บอกทั้งหมด นะครับที่จริงยังมีอะไรเยอะแยะมากมายกว่าที่ผมบอกตรงนี้อีกนะครับ เพราะว่าหนังสือเนื้อหาอย่างเงี้ยฮะ เนื้อหามากถึง 357 หน้านะครับ แจกฟรีนะครับ ปกติ 350 บาทนะฮะ แจกฟรีครับ เพียงแค่คุณช่วยค่าขนส่ง แล้วก็ค่าเจ้าหน้าที่จัดการออเดอร์ของผมแค่ไม่กี่บาทเท่านั้น ถ้าสนใจก็สามารถแอดไลน์ @วรัทภพมีแอดนำหน้าไปสอบถามได้นะครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ แล้วก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่เขาอยากจะหารายได้เพิ่มโดยไม่ต้องลงทุนด้วยนะครับสำหรับวันนี้จบลงเท่านี้ก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ